ฟังก์ชันการใช้งานต่างๆของแอปพลิเคชัน Vera ดูมุมล่างสุดค่ะ ก็จะมีหน้าหลัก หน้าหลักตรงนี้เนี่ยก็จะแสดงให้เห็นสินค้านะคะ แล้วก็มีเครื่องมือต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่น อันนี้ก็จะเป็นโปรโมชั่นสำหรับการใช้แอปพลิเคชัน Vera นี้นะคะ ถัดมาก็จะมีคำปรึกษาปัญหาผิวกดเข้าไปได้เลย ถัดมาก็จะเป็นเซลฟี่ไทม์ไลน์ ถ่ายรูปก่อนแล้วก็หลังใช้สินค้านะคะ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นการค้นหาเฉดสีของตัว บี บี รองพื้นนะคะ ว่าเราควรที่จะใช้สีไหนดีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าหลัก เลื่อนขึ้นไปนะคะ ก็จะมีสินค้านะคะ ซึ่งเราสามารถเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้หมดเลย ต่อไปก็คือด้านล่างคือตัวผลิตภัณฑ์ เรากดเข้ามาตรงตัวผลิตภัณฑ์นะคะ ก็จะมีแคตตาล็อกสินค้านะคะ เราสามารถที่จะดูราคาได้หมดเลย ต่อมาก็จะเป็นผิวของฉัน อันนี้ก็จะประเมิณผิว แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของอุปกรณ์การเชื่อมต่อของตัว Lumi Spa นั่นเองค่ะ ทีนี้กลับมาที่หน้าหลักนะคะ กดมาที่หน้าหลัก ดูมุมบนสุด มุมบนสุดเนี่ยก็จะมีตัวรูปคนนะคะ กดเข้าไปที่ตัวรูปคน ด้านนี้ก็จะเป็นชื่อนะคะ แล้วก็รหัสสมาชิกของเราหลังจากที่เราลงทะเบียนไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อยากให้ดูตรงนี้ค่ะ ก็คือตัวเลือกการตลาด เรากดตัวเลือกการตลาดเข้าไปนะคะ เราสามารถที่จะเลือกประเทศได้ด้วย แล้วก็เขาจะเปลี่ยนภาษาโดยอัตโนมัติ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเราจะย้ายไปอยู่ที่ประเทศอเมริกานะคะ เราก็กดเข้าไปแล้วก็เลือกสหรัฐอเมริกา ทีนี้เนี่ยภาษามันจะเปลี่ยนโดยอัตโนมัติ แล้วเราก็กดคำว่าตกลง พอกดคำว่าตกลงอ่ะเนี่ยหน้านี้มันจะกลับมาที่หน้าหลัก ซึ่งหน้าหลักของประเทศอเมริกากับของประเทศไทยก็จะแตกต่างกัน แล้วแต่สินค้าของแต่ละประเทศด้วยนะคะ คือแอป Vera เนี้เป็นแอปที่สามารถที่จะใช้ได้ทั่วโลกเลย แอปพลิเคชันแอปพลิเคชันเดียวสามารถเชื่อมต่อเพื่อนๆของเราได้ทั่วโลกเลย ก็ลองไปโหลดกันใช้ดูนะคะ